อย่างที่บอกนะครับ ของผมไม่ธรรมดา จะมาแบบพวกคุณได้ยังไงนี่มากับสาวๆ CLA ครับพวกเราสาวสาวสาว ไม่ใช่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องมิ้น CLA
สวัสดีค่ะมิ้นค่ะ
น้องสตางค์
สวัสดีค่ะ สตางค์ค่ะ
คือเมื่อกี้บอกว่าการวิ่งซอมบี้แล้วสาวมาเกี่ยวอะไรกันผมไม่เข้าใจ
ต้องขอบอกว่าต่อไปเนี่ยการดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นเทรนด์ของคนยุคนี้ใช่ไหมครับพวกเรา ต่อไปเนี่ยวิ่งก็ต้องสนุกด้วย วิ่งก็ต้องสนุกด้วยก็ต้องตื่นเต้นด้วย อันเนี้ยเป็นการวิ่งระดับโลกนะครับเกิดขึ้นครั้งแรกที่บัลติมอร์ประเทศสหรัฐอเมริกา 2011 นะครับ มีคนมาวิ่งเป็นหมื่นๆคนนะฮะกับการวิ่งครั้งนี้ เพราะฝรั่งเนี่ยเขามีความเชื่อกับผี อย่างผีซอมบี้เนี่ยมันก็สนุกบอกว่าเวลาบอกว่าไล่กัดคนใช่ไหมเหมือนในหนังที่เราดู Walking Dead วิ่งหนีซอมบี้คราวนี้เขาเลยมาทำเป็นกิจกรรมที่บอกว่าคนปกติสามารถที่จะวิ่งแล้วก็วิ่งหนีซอมบี้ได้ด้วย หลังจากเกิดขึ้นที่อเมริกานะก็มาจัดในเอเชียแล้วทั่วโลกอย่างยกใหญ่เลย สิงคโปร์จัดไปแล้วมาเลเซียจัดไปแล้วฮะไต้หวันจัดไปแล้วคราวนี้นะครับเทรนด์นี้เกิดขึ้นที่เมืองไทย
ไม่ธรรมดา
อ๋อเราเป็นผู้เล่นเราสามารถเป็นซอมบี้ก็ได้เหรอ
ใช่เลือกได้
ซอมบี้คือเป็นคนไล่ล่าถ้าเป็นผู้หนีก็คือเป็นคนบอกว่าถูกล่า
ได้ถ้าพี่นัทเลือกเป็นซอมบี้พี่นัทต้องไปแต่งหน้าอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แต่งเลย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซอมบี้แต่ง
มองอะไรคะ
มองซอมเลือดเลือด
ถ้าคุณน็อตไปนะเจ๋งเลยอ่ะไม่ต้องแต่งหน้าเลยครับ
ใช่ฮะวิ่งได้เลย
วันนี้เขาแต่งเหมือนมากเลย
เขาให้ช่างมืออาชีพเลยนะคะ แต่ละคนเนี่ยแบบว่าแต่งแบบมีสาดเลือดกันแบบสุดฤทธิ์อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็น้องสตังค์ด้วยเพราะว่าตอนนี้นะคะ เราสองคนอยู่ในงาน
Run for your life Thailand
ถูกต้องแล้วค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ พี่มินเนี่ยรอคอยมานานมาก เพราะว่ามาจัดที่นี่เป็นครั้งแรกเลยน้องสตังค์
พี่มินรอคอยจะพบเจอเพื่อนๆพี่มินใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาว่าก่อนที่เราจะไปร่วมกิจกรรมวิ่งหนีซอมบี้กันนะคะ เรามาพูดคุยกับผู้จัดงานพี่บอมกันเลยดีกว่าค่ะว่าวันนี้นะคะ นอกจากเราจะวิ่งหนีซอมบี้แล้วเราจะเจออะไรกันบ้าง
ใช่ค่ะ
ขอเชิญพี่บอมค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ลูกน้องเยอะนะครับวันนี้
ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยค่ะว่าตื่นเต้นแล้วก็ยินดีมากๆเลยที่เป็นตัวแทนรายการไม่ธรรมดามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ
ครับ คืองานนี้เกิดขึ้นครั้งแรกที่เมืองบัลติมอร์ รัฐแมริแลนด์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นเนี่ยคนสิงคโปร์ที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยได้ไป take over มา ตอนนี้สิงคโปร์ถือเป็น global license ทั่วโลกนะครับทางทีมงานเราโดยคุณเคนัทนันเนี่ยนะครับ partner อีกท่านหนึ่งเนี่ยไปซื้อลิขสิทธิ์จากสิงคโปร์มา แล้วก็ตั้งใจว่าจะมาจัดให้คนไทยได้เล่นกันเป็นแบบ sport entertainment เป็นการวิ่งการออกกำลังกายที่เรียกว่า concept run ครั้งแรกของเมืองไทย
แล้วอย่างนี้ในงานอะค่ะมันจะมีด่านอะไรบ้างคะพี่บอม
ด่านของเราเนี่ยต้องบอกว่าแตกต่างจากด่านประเทศอื่นๆคือเขามีด่านบังคับนะครับคือปกติเขาจะมีประมาณสัก 8 ด่าน
ค่ะ
ของเราเนี่ยพิเศษมีถึง 12 ด่าน
12 ด่าน โอ้โห
นอกจากจะวิ่งหนีซอมบี้แล้วนี่ยังต้องมีด่านให้พิชิตอีกใช่ไหมคะ
ใช่
คือที่เนี่ยสถานที่จัดงานนะครับ Wonder World Fun Park เนี่ยเหมาะมาก เรามีอุโมงค์ยาวถึง 70 เมตร
ค่ะ
ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่วิ่งมาราธอนในสวนสนุก บอกว่าครั้งแรกของโลกก็น่าจะได้นะครับ
พี่ก้อง พี่น็อต พี่เป๊กนะคะ อยู่ในสตูนะ คอยดูฝีมือเราสองคนได้เลยมารวมพลัง
ว้า
หนึ่งสองสามเฮ้
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
เรานำมาเลย
นำโด่งเลยค่ะนำโด่ง
โอ้ยสองสาวนำโด่งเลยครับผม
ใหญ่นะเนี่ย
นี่มีฮอไปถ่ายนะคะเนี่ย
เออโอ้โห
นี่ค่ะ
มีลงอุโมงค์ด้วย
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
ด่านแรกก็จะเป็นด่านอุโมงค์ค่ะ คือเราเข้าไปนะคะ แล้วก็จะมีเสียงมีลมอะไรอย่างเงี้ยมืดๆแล้วก็มาถึงด่านสุสานยาง อันนี้ค่ะคือต้องปีน คิดว่าด่านแรกมินก็จะไม่รอดแล้วอะค่ะ
ทำไมอ่ะ
ดูสองคนสิคะ
แค่ปีนก็หลักเสียหลักแล้วอะ
โอ้โถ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 
ไม่ธรรมดา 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 ไม่ธรรมดา
ที่เห็นเป็นผ้าแดงๆอันนั้นคืออะไรอะครับ
คือเป็นแถบชีวิตค่ะ ถ้าสมมติว่าเป็น survivor ใช่ไหมคะ ก็จะได้แถบชีวิตมาเป็นเส้นแดงๆ3แถบ คนที่เป็นซอมบี้เนี่ยก็คือห้ามโดนตัวผู้เข้าแข่งขันนะ จะต้องดึงชีวิตเอาอย่างเดียว ใช่
คือเรา
ชีวิตจากเชือกนี่แหละ
ใช่ และถ้าสมมติว่า survivor ของเราเนี่ย ลงเหลือเพียงเส้นเดียวนะคะ ไปถึง safe zone ได้ก็จะกลายเป็น survivor ก็คือได้รับเหรียญ
อ๋อถ้าโดนไปหมดก็จบเหรอ
ก็จะแต่ว่าวิ่งต่อ
ค่ะ คือผู้ติดเชื้อ
ใช่ก็
แต่คือยังวิ่งต่อนะคะ
อ๋อ ก็คือกิมมิคเขาน่ารักนะ
คือเหมือนเรามี3ชีวิต
อ่า
เออ
ไม่ธรรมดา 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 ไม่ธรรมดา
อันนี้คือแบบซอมบี้เยอะมากแล้วคือเราก็เนียนๆไปกับฝูงคนค่ะ คือแบบเขาวิ่งมาเราก็แบบว่าพี่พี่ลองหนูด้วยพี่ลองหนูด้วย
เราต้องแอบแอบเกาะหลัง
คือตอนนี้คือแบบโดนลุมใช่ไหม
โดนแล้ว
นี่ค่ะมาถึงไฮไลท์ของเราเล
ไอ้นี่บ่อเลือดนี่
ยถูกต้องค่ะ
เละแล้วเนี่ย
เริ่มเละแล้ว
เป็นบ่อเลือดนะคะ ก็คือให้แบบเราร้อนๆใช่ไหมลงไปแช่น้ำชุ่มฉ่ำเลย ถ้าผมดำออกมาก็ผมแดงเลยอะค่ะ
เฮ้ยขนาดนั้นมันน้ำสีอะไรเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
โอ้ยอันนี้ทุ่มทุนมากค่ะ นี่ มีก้งมีกิ้งนะ
ใช่
โชคดีมากที่ผมไม่ได้ไป
จริงๆคือข้ามได้แต่
ที่จริงเขาให้กระโดด
acting หรือเปล่า acting ใช่ไหม
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
อันนี้ก็คือจุด safe zone แล้วค่ะ จุดสุดท้าย ถ้าเข้ามาตรงนี้ก็จะไม่เจอซอมบี้แล้ว
รวมทั้งหมดแล้วนี่ประมาณกี่กิโลได้ครับ
5 กิโลค่ะ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ตบมือให้กับผมใช่ไหมครับ
ร้อนครับคุณไม่ได้ทำอะไรเลยขอโทษ
ไม่ค่ะแต่ว่าแหมมารายการไม่ธรรมดาทั้งทีนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะแบบว่าเห็นภาพแล้วแต่ว่าเสียดายไม่ได้แบบไปร่วมกิจกรรม แต่ว่าวันนี้ค่ะ เรามีกิจกรรมมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันค่ะ เข้าไปเล่นนะคะ เล่นเกมใน Facebook นะคะ แล้วก็ IG ค่ะเรานะคะ จะแจกเสื้อแล้วก็เป๋า 5 รางวัล
โอ้
เสื้อที่เราวิ่งกันเลยอะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
ใช่
สามารถเข้าไปติดตามกิจกรรมได้ที่ Facebook และ Instagram อันนี้นะครับ
ครับผม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องสตังค์โอเคนะร่างกายโอเคนะไม่เจ็บอะไรนะ
ร่างกายโอเคแต่จิตใจอาจจะต้องการนิดนึง
โอ้ย
ถอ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 
ไอ้นี่ก็ชอแล้วไอ้ตายเลย
นี่พูดเล่นๆไม่ได้คิดอะไรนะ นี่เขาคิดจริงนะเนี่ย
ก็อยากจะเชิญชวนค่ะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆใครนะคะ สนใจปีหน้ารับรองว่าน่าจะมีอีกเนาะกิจกรรมดีๆแบบนี้ใช่ค่ะ
มีนะ
ครับ
ดีนะดีนะวันนี้ขอบคุณน้องสองคนมากๆ
ขอบคุณน้องสตางค์ขอบคุณน้องมิ้นครับอ่ะแน่นอนเมื่อกี้ออกกำลังกายต้องไปกับน้องสตางค์น้องมิ้นแต่ถ้าออกกำลังใจต้องไปกับผมเป๊กเปรมนัทครับ ช่วงหน้า
เตรียมมาก็รู้
ช่วงหน้าจะพาไปพักผ่อนหัวใจกันกับบ้านนมแมวรีสอร์ทเขาเรียกว่ามันเป็น retreat แม่น้ำแควน้อยที่จังหวัดกาญจนบุรีพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันไม่ธรรมดาครับผม
เย้
จะดูนมนมอะไรเนี่ย
นมแมวรีสอร์ทชื่อรีสอร์ท
บ้านนมแมวเนี่ยคือไม่ได้เป็นรีสอร์ทนะครับ แต่ว่าเขาเรียกว่าเป็น retreat คือสไตล์เนี่ยเป็น Asian color มีความเป็นทั้งไทย จีน อินเดีย อาหรับผสมกัน
ร่วมโต๊ะด้วยกัน